บอกว่า อ่ะ ถ้าบทเนี้ยสวดไม่ได้นะเพราะมันยาวแล้วมันยากให้น้อมจิตน้อมใจในการรับฟัง แค่เราฟังธรรมอะฟังบทสวดแค่เนี้ยมันก็เป็นบุญอย่างหนึ่งละ มันก็แค่เราอะทุกวันทุกวันทุกวันอะเราก็แค่ต้องสะสมพลังงานบุญเนี้ยไว้ มันมีแค่เท่านี้เองชีวิตคนเราไม่ได้มีอะไรนะ ทำงาน ขอบคุณนะคะคุณหญิงทำงาน หาเงิน แล้วทำอะไรอีกถ้าเราเอาแต่นอนเราเอาแต่เที่ยวเราเอาแต่กินอย่างเดียวเราไม่ได้สะสมบุญใดๆเลย โลกหน้า คือไม่มีใครช่วยคุณได้อะคือขอบคุณนะคะคุณหญิงสำหรับปีกนางฟ้านะคะไม่มีใครช่วยคุณได้นะคะนอกจากตัวคุณเองอะที่ต้องทำณปัจจุบันขณะนี้ยิ่งเวลาเหลือน้อยเท่าไหร่คุณยิ่งต้องทำเพราะว่า บุญไม่มีใครทำแทนใครได้เราต้องทำเองถ้าอยากได้ต้องทำเองทุกสิ่งทุกอย่าง